สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา พูดคุยอัปเดตกันต่อในส่วนของการนับคลื่นของตัว Bitkub กันบ้างนะหลังจากที่เมื่อวานเราได้อัปเดตแผนไอเดียในการเทรดของตัว Bitkub ไปแล้วนะวันนี้ก็จะมา ลองพูดคุยในส่วนของการนับคลื่นของ Bitkub เหรียญไทยดูบ้างว่ามันนับคลื่นยังไงนะครับก็จริงๆถ้าลองดูทรงเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดนะไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกัน อันนี้ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนนะพอดีไม่สบายนะครับเสียงอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงเข้ามาแทรกบ้างนะเพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มดูกันเลยครับว่า Bitkub เนี่ยนับคลื่นยังไงหลังจากที่ราคาเริ่มดีด rebound ขึ้นมาแล้ว ก็ในส่วนของมุมมองของ Bitkub เนี่ย ผมก็มองเป็น2เคสหลักๆเหมือนเดิมก็คือมุมมองของ Impulse แล้วก็ Non นะครับแต่หลักๆส่วนตัวเนี่ยให้น้ำหนักของเคส Non มากกว่านะครับเพราะว่า Impulse เนี่ย มันถามว่าได้ไหมก็ได้แต่มันดูแปลกๆเดี๋ยวไปดูเคสแรกก่อนครับ 1.1 กรณีเป็น Impulse Wave นะครับ พอเปิดภาพมาดูที่ Time Frame Week นะครับของ Bitkub ก็ถ้าเรามองจากสายตาเปล่าเลยแล้วก็ลองแบ่งท่อนดูเนี่ย จะเห็นว่าอันนี้ก็คือเป็น cycle ที่1นะครับก้อนนี้คือ cycle ที่1แล้วก้อนนี้คือ cycle ที่2มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ มองไม่ยากซึ่งขนาด size degree มันก็พอๆกันแล้วก็ ค่อนข้างสมเหตุสมผลเพราะฉะนั้น ก็เลยมองว่า cycle เนี้ยอาจจะจบไปแล้วขึ้น1 ขึ้น1แล้วตอนนี้กำลังปรับตัวขึ้น2นะครับซึ่ง2ตัวนี้อาจจะเป็นแค่ขา A ก็ได้ <coughs> โทษครับ แค่ขา A ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงชุดขึ้น1เนี่ยอาจจะมี1น้อย2น้อย3น้อย4น้อย แล้วก็ขึ้น5น้อย <coughs> โทษครับ เพื่อจบ1ใหญ่แล้วก็ค่อยมาลง ขึ้น2ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ย ถามว่า2กับ4มันสมเหตุสมผลไหมส่วนตัวก็มองว่า ไม่เท่าไหร่เพราะว่า4มันเป็นการทิ้งของซึ่งดีกรีมันก็ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ก็ เรามองเป็นสวิงเดียวกันก็ได้ก็มองง่ายๆก็อันนี้ก็คือจบไปแล้ว1 cycle แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ใน cycle ที่2ก็คือขา A หรือว่า2อยู่ที่ว่ามันจบหรือว่าไม่จบนะครับซึ่ง ที่ลงมาเป็นขา A ของ2เนี่ยมีลงด้วยกันอยู่2เคสก็คือลงเป็น non แล้วก็ลงเป็น impulse ถ้า A ลงมาเป็น non ก็คืออาจจะลงมาเป็น A B C X A B C ตอนนี้กำลังอยู่ในขา C ของ non ชุดที่2นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้จะลงมาเป็น A rebound B ลง C เด้ง X ลง A ดี rebound B แล้วก็คือขา C ซึ่งอาจจะจบขึ้น2ตรงนี้หรือว่าเป็นขา A ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย bias เป็นขา A นะ เพื่อเตรียม rebound เพื่อขึ้น3หรือว่า rebound B เรียกว่าคลื่น3นะครับ ซึ่งถ้าเป็น3จริงๆมันก็ต้องเบรกตรงนี้ไปแล้วก็ไปอีกไกลเลยซึ่งผมมองว่า ให้น้ำหนักน้อยเพราะว่าอะไร ชุดนี้มันเหมือนการทิ้งของมากกว่าการทิ้งของค่อยๆทิ้งของทิ้งของเพราะฉะนั้น ก็เลยมองว่าโอกาสที่มันจะเป็นคลื่น3เนี่ยก็เลยให้น้ำหนักน้อยก็เลยมองว่า น่าจะเป็นแค่ B มากกว่านะครับหรือว่าถ้าเป็นนอนก็อาจจะเป็นแค่ขา C เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเคสนอนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในขา C ของ นอนชุดที่2เดี๋ยวเราค่อยมาซูมดูว่าท่อนเนี้ย มีโอกาสจบหรือยังนะครับมีโอกาสจบหรือยัง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ อีกเคสหนึ่งนะครับถ้ามันไม่ได้ลงเป็นนอนนะครับมันอาจจะลงเป็น impulse ก็คือลงมาเป็น ขึ้น1เด้ง2ลง3ขึ้น4แล้วก็ลง5ก็คือลงมาเป็น1น้อย2น้อย3น้อยแล้วก็4น้อย แล้วก็ลงขึ้น5ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าไอ้ตอนนี้ก็คือเหมือนกันทั้ง2เคสก็คือขาสุดท้ายเหมือนกันนะครับ อันนี้คือขาที่5นะครับเพื่อจบ A ซึ่งส่วนตัวก็มองว่า ถ้ามันเป็น A เนี่ยถ้ามันลงชุดเนี่ยลงเป็น impulse ก็ ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะแต่ถ้ามันเป็นคลื่น2เนี่ย มันผมให้น้ำหนักน้อยเพราะว่า2เนี่ย มันเป็นรหัส3มันเป็นรหัส3เพราะฉะนั้นเราเห็นสวิงเนี่ยมันเกิน3ก็เลยให้น้ำหนักว่ามันน่าจะเป็น A ของ2มากกว่า หมายความว่าถ้ามันจะเป็น2ขึ้น3จริงชุดนี้ก็คือต้องเป็น B ก่อน ครับแล้วก็ลงมาเป็นขา C อีกรอบหนึ่ง หมายความว่า2อ่ะค่อยมาจบตรงนี้นะครับแล้วค่อยเตรียมยิง impulse ขึ้นคลื่น3ไป นะส่วนตัวให้น้ำหนัก ของการขึ้นแบบนี้มากกว่านะครับอันนี้สำหรับ เคสที่ Bitkub นะครับเป็น impulse นะ <coughs> ซึ่งส่วนตัวก็ให้น้ำหนักเคสนี้น้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเคสนึงดีกว่าที่ มันมีความเป็นไปได้แล้วก็สมเหตุสมผลมากกว่าก็คือ เคสที่มันเป็น non เคสที่เป็น non นะครับก็คือ ชุดนี้ก็คือมองเป็น cycle แล้วก็ A B C จบไปแล้ว1 cycle ก็คือจบ A ใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังลงเป็นขา B ใหญ่นะครับ ขา B ใหญ่ก็จะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยถ้าจบ B ก็เตรียม rebound ขา C ซึ่ง B ก็ลงมาได้เป็นทั้ง ถ้า B ที่เป็น B เนี่ยโอกาสที่เป็น B ก็คือต้องลงมาเป็น non ได้อย่างเดียวถ้าเป็น impulse เนี่ย ใน B จะไม่มี impulse นะครับถ้าเราเรียนเรื่องของ Elliott Wave มาเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น B ชุดนี้ก็อาจจะต้องเป็น non แต่ก็เหมือนกันคือตรงเนี้ยอยู่ในขาสุดท้ายเหมือนกันนะครับก็คืออาจจะลงมาเป็น A B C X A B C แบบนี้ก็จะคล้ายๆกับภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเขียนแหละครับ เพราะฉะนั้น พอเรามาดูตรงเนี้ย ถ้ามันเป็น B ไป C เนี่ย หมายความว่า Bitkub เนี่ยจะเป็นแค่โครงสร้าง sideway ในภาพใหญ่ ก็คือจะเล่นอยู่ในกรอบ ตั้งแต่ ประมาณ 0 ถึง 500 เหรียญโดยประมาณเป็นกรอบสวิงในภาพใหญ่ จะเป็นโครงสร้าง sideway แล้วก็อาจจะลงมาเป็นขาอีกขาหนึ่งแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆ อ่ะก็มีความเป็นไปได้ ถ้า เหรียญมันไม่ได้เป็นระดับ มหภาคก็คือไม่ได้เทรดกันทั้งโลก แล้วก็ อาจจะใหญ่แค่ในระดับ local อย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะ sideway ในภาพใหญ่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนตัวก็ให้น้ำหนักของเคสนี้มากกว่า การที่ขึ้นเป็น impulse นะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ตัดออก เพราะว่าต้องรอ ตลาดเฉลยนะครับ เราถึงจะมาวิเคราะห์กันต่อได้ว่ามันเป็นแบบไหน ทีนี้มาดูอีกเคสหนึ่งก็คือกรณีที่ B เนี่ย ยังไม่ได้จบ ถ้า B ไม่จบเนี่ย เคสนี้จะเป็นอะไรก็คือลงมาเป็นแค่ขา A น้อย A วงเล็บ ซึ่ง A วงเล็บก็ลงมาด้วยกันมี 2 เคสเหมือนเมื่อสักครู่เลยก็คือ A impulse กับ A of none นะครับ แล้วก็ดี rebound B แล้วค่อยลงขา C แบบเนี้ย ค่อยจบ B ใหญ่ หมายความว่า B สีชมพูที่เรามองว่าจบตรงเนี้ยมาจบตรงนี้แทนก็ใช้เวลาอาจจะ 5-6 เดือนหรืออาจจะปีหนึ่งเพื่อเตรียม rebound ขา C ก็จะใช้เวลา sideway อีกสักพักหนึ่ง ภาพใหญ่ๆส่วนตัวเนี่ยไปเคสนี้กับเคสก่อนหน้ามากที่สุดนะก็คือเคสที่มันเป็นการจบ B แล้วขึ้น C กับเคสที่ B ยังไม่จบนะครับ เพื่อลง A ส่วนตัวแบบ2เคสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเรามาซูมดูกันต่อ นะครับว่า ผมส่วนตัวขอตามไปเคสนี้ก่อนแล้วกันก็คือเดี๋ยวเรามาซูมดูต่อว่าขา A เนี่ย มีโอกาสจบหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซูมมาดูท่อนนี้ท่อนสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเรา mark ไว้ครับ ทีนี้เปิดมาดู time frame day บ้าง ถ้าขา C เรานึกถึงบริบทเทนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุด เดี๋ยวนะ ตรงดีกรีย่อยเนี่ยมันดูค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าจะมองก็คืออาจจะมองเป็น triangle นะ ถ้าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ จุดเริ่มต้นของชุดขา C อยู่ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น1นะครับ แล้วก็ปรับเป็น triangle A B C D E แบบนี้ เพื่อจบ2นะครับ แล้วก็ค่อยทิ้งตัวลงคลื่น3มาแบบนี้ ตอนนี้อาจจะปรับเป็นขา A B C เพื่อจบ4อีกก็ได้ แล้วก็ลง5หมายความว่าขา C หรือที่เราตามในภาพใหญ่เมื่อสักครู่เนี่ย จำได้ไหมฮะ ขา C ในภาพใหญ่เมื่อสักครู่เนี่ยผมเขียนเป็นสีฟ้าแล้วกัน เป็นสีฟ้าตรงเนี้ย อุ้ย โทษครับ หมายความว่า C สีฟ้าตรงเนี้ย อาจจะยังเหลืออีกขาหนึ่งก็ได้นะครับ อีกขาหนึ่งก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยเราตามขา C กับคลื่น5ใช่ไหมฮะคลื่น5น้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะจบตรงนี้ ซึ่งขา C เนี่ยชุดนี้อาจจะลงมาเป็น non หรือเป็น impulse ก็ได้ ถ้าเป็น non ก็อาจจะเป็น A B C X A B C ถ้า non เนี่ยก็จะเหลืออีก2ขานะ แต่ถ้าตอนนี้เรายังไม่พูดถึงก็คือขอตามในเคสของ impulse ก่อน ก็คืออาจจะเหลืออีกขาหนึ่ง นะครับ ก็คือเตรียมลง จบ 4 แล้วเตรียมลงขา 5 นะครับ เคสนี้จะผิดเงื่อนไขก็แต่เมื่อถ้า ถามว่าชุดนี้ overlap หัวหนึ่งได้ไหม ส่วนตัวก็มองว่าได้นะ อาจจะขึ้นมา retest ที่แนว 75 ถึง 80 ได้ ไม่ผิดอะไร เพราะว่า ชุดนี้เป็นปลายคลื่นนะ สามารถเกิด terminal impulse wave ได้นะครับ terminal impulse wave หรือว่า ending diagonal เนี่ยเกิดได้ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของสถานะปลายคลื่นก็คือขา C ชุดสุดท้ายแล้วก็เป็นขา 5 เพราะฉะนั้น ชุดนี้จะขึ้นมา overlap หัวหนึ่งก็ไม่แปลก หรือไม่ overlap ก็ได้นะ การที่ retest แรงๆอาจจะมา test ตรงนี้ก่อน หมายความว่าขา 4 อาจจะมาจบตรงนี้แล้วค่อยลงขา 5 อีกขาหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราอาจจะเล่นรอบเด้งของขา 4 ก่อน ใครที่ตามตัว Bitkub นะอาจจะเล่นรอบเด้งของขา 4 อาจจะมีขา 5 แต่ถ้า ถามว่ามันจบเลยแล้วมันขึ้นเลยได้ไหม ก็ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แหละ เป็นไปได้แหละ แต่ว่า มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นน้อย แต่ว่าถามว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไง ก็คือผมมองว่า มันต้องทำลายก็คือ ฐาน2เท่าไหร่ครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นการลงของ Impulse จริงๆเนี่ย มันต้องไม่เบรก 113.99 นะครับ ก็คือตรงนี้ หรือถ้าเอาให้ชัวร์นะผม mark เป็น2โซนเนี่ย ก็คือ 113.99 123.07 ถ้าเบรกเมื่อไหร่แปลว่า มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นหมายความว่า impulse ที่เรามองว่า ไอ้ขา4ที่มันจะลง5เนี่ย มันเหลือขาหนึ่งอาจจะไม่เกิดแล้วก็ได้ อันนี้ผมให้เป็นแผนเผื่อไว้เพราะว่า เราจะได้ไม่ตกรถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอให้มุมมองแบบนี้แล้วหลายท่านอาจจะมารอเล่นขา5อีกขาหนึ่งแล้วค่อยเก็บสะสมแล้วค่อยเล่นเด้งขึ้นไป ก็อาจจะไม่ทันเพราะฉะนั้นผมก็ให้อีกเคสหนึ่งก็คือถ้ามันทำลาย ฐาน2ที่เป็นชุด triangle ตรงนี้ได้นะครับเนี่ย triangle ตรงเนี้ย A B C D E ตรงเนี้ย ได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะจบก็คือ113ถึง123นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นโซนที่ต้องระวังนะครับ เป็นโซนที่ต้องระวัง ตอนนี้อาจจะ rebound ขา4อยู่นะ ตรงนี้เป็น triangle ชัดเจนนะ แล้วก็ลงมาชุดนี้ ถ้าเป็นกฎของสลับของ Elliott Wave ถ้าชุดนี้เป็น triangle ชุดนี้ก็เป็นทั้งแฟก แล้วก็ซิกแซกได้ ถ้าอันนี้เป็นขา A อันนี้เป็นขา B ลองวัดขา B ครับ B เกิน 61.8 มานิดนึงก็อาจจะเป็นแฟตได้เพราะเป็นแฟต เป็นตระกูล เวก B ขา C ก็อาจจะยาวไม่เกิน เท่าไหร่ครับ 38.2 อ่ะก็คือมองที่ ก็คือเนี่ยใกล้ๆกับโซน PP พอดีเห็นไหม 76.27 อันนี้เป็นแนวต้านระยะไกลนะ ก็คือเล็งไว้2โซนนี้ ผมไม่แน่ใจว่า Bitkub มันมีให้ sell หรือว่า short หรือเปล่านะครับ ที่ 138.2 ก็คือมองไว้ที่ 71.97 กับ 76 นะครับ เสียงไม่ค่อยมีแล้ว ก็คือมองเป็น2โซนนี้ 71.97 76.27 ถ้าเป็นขา C จริงๆเนี่ย ซึ่งถ้าใช้เวลาก็ควรจะพอๆกันกับชุดนี้ ซึ่งอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าเพราะว่ามันเป็นแฟลต อาจจะประมาณอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งชุดนี้ก็อาจจะประมาณ อ่ะ ก็ใกล้เคียงกันนะเนี่ยถ้าดูจากภาพที่วาดแล้วเนี่ยแล้วค่อยๆขึ้นไป ก็ใกล้เคียงกันไม่ได้ผิดแปลกอะไร ก็ประมาณ28 กันยาก็ ปลายเดือนนี้ก็อาจจะทราบแล้วว่า Bitkub เนี่ยจะมีลงขา5ไหมนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู time frame ระยะสั้นกันว่า ผมมองยังไงนะครับ ผมมองยังไงก็คือ โอ้ตอนนี้มันดีดมาค่อนข้างแรงนะจริงๆผมเล็งไว้ก็คือเนี่ย เป็นโซนแนวต้านนะครับตอนนี้มันผ่านแล้วผมลบออกไปเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะ ก็ เล็งไว้ที่ 53.24 นะครับอันนี้เป็นแผนที่ทำไว้เมื่อช่วงเช้าแล้วก็ 54.79 นะครับ ไม่ควรเบรก 57.81 ถ้ายังอยากจะลงต่อนะครับถ้ายังอยากจะลงต่อแต่ถามว่าเบรกได้ไหมก็เบรกได้นะ ชุดเนี้ยถ้าย่อลงมานะครับอยู่ที่ว่ามันจะย่อยกหรือว่าย่อหลุดนะครับ เพราะฉะนั้น แผนก็คือตอนเนี้ยมันอาจจะไม่ทันแล้ว จริงๆโซนเนี้ยมันก็เป็นโซนแนวรับที่ผมเล็งไว้เมื่อวานแหละนะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันลงมาในโซน 21.8 แต่ว่าผมคิดว่ามันจะลงมา test โซนนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นก็เลยทำเป้า โซนนี้ไว้ให้ใครที่ดูคลิปเมื่อวานเนี่ยอาจจะมารอรับโซนนี้อาจจะพลาดนะครับผม คิดว่ามันจะมาโซนนี้มันมีนัยยะมากกว่านะครับปรากฏว่ามันมาแค่โซนนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโซนแนวต้านแหละ ก็ถามว่าเบรกได้ไหม ก็เบรกได้นะไม่ได้ผิดอะไรนะครับตรงเนี้ย ก็อย่างที่เราวัดก็คือขา C เมื่อสักครู่เนี่ยไปได้ถึง 71 ถึง 76 โดยประมาณนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเอาแค่กรอบของวันเนี้ย คิดว่าโซนของ 53 กับ 54 ตัวนี้ก็แข็งแล้วนะ แต่ถ้าเบรก 57.81 เนี่ย ก็โอเคแต่ ถามว่าตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างก็ถ้าไม่มีฝั่ง sell ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว อาจจะต้องรอย่อลงมานะรอย่อลงมาซึ่ง โซนแนวรับผมมองว่าถ้ามันดีดไปขนาดเนี้ย ผมมองว่า โซนแนวรับเบื้องต้นนะ โซนแนวรับเบื้องต้นนะก็เลยเล็งว่า คิดว่า2โซนนี้น่าจะ เอาไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวลองวัดคร่าวๆนะครับ ผมมองว่าแนวรับที่น่าสนใจถัดมานะก็คือ ของ Bitkub นะถ้าเราเล่นฝั่ง buy นะ 42.73 ตีแล้ว43 ก็ได้ครับ แล้วก็แนวรับลึกๆเลยก็คือ 37.9 ซึ่งมองว่ายากอยู่นะ ส่วนตัวเนี่ยก็คือ buy ที่ 42.73 นะถ้าลงมาน่าสนใจนะหรือว่า 37 ก็ได้ครับ ถ้าหลุด 35 ไปก็คือดูไม่ดีนะสำหรับฝั่ง buy นะฝั่ง sell ผมไม่แน่ใจว่ามี หรือเปล่าหรือว่า short เนี่ย ผมไม่แน่ใจถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกทีนะครับ เพราะรู้สึกว่าถ้าเป็น Bitkub ในไทยเนี่ยมันจะไม่มีตัว future เพราะฉะนั้น ถ้าใน Binance ยังไม่มีก็คิดว่าน่าจะยังไม่มี ไม่มี short future นะครับหรือว่า sell เพราะฉะนั้น อาจจะต้องมารอเล่นที่โซนนี้แหละครับมาฝั่ง buy ก็แผนเมื่อวานก็เกือบได้นะพอดีอย่างที่ผมบอกไปว่าเล็งไว้ที่โซนนี้มันเล่นแค่โซนนั้นแล้วก็ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับก็ ลองมาดูแล้วกันก็คือเป็นไปตามทรงคลื่นนะก็คือถ้าเป็นชุดนี้ดีด rebound ได้ 71 ถึง 76 โดยประมาณนะคือขา 4 เพื่ออาจจะลงต่อขา 5 อีกขาหนึ่งนะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ Bitkub ก็ใครที่ชื่นชอบ การให้ความรู้แบบนี้อยากสนใจเพิ่มเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมก็ สามารถสมัครเปิดบัญชีเข้ามาทางเพจได้นะครับจะได้ เรียนรู้สิทธิ์เรียนคลาสพื้นฐานฟรีนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตารางไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วถ้าเกิดว่าผมหายเป็นปกติก็ น่าจะกลับมาไลฟ์ได้แต่ถ้ายังไม่หายก็อาจจะต้องพักก่อนนะครับเพราะว่าเสียงมันจะไม่ค่อยชัด นะครับ ก็ประมาณเหมือนเดิมนะถ้าเกิดสัปดาห์หน้าวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์ก็เราก็จะมาเจอกันอีกนะครับ ประมาณนี้หลังจากที่หยุดกันไปประมาณสัปดาห์กว่าแล้วก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเหมือนกันนะครับอยากจะมาไลฟ์อยากจะมาแชร์ไอเดีย เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามนะครับ ใครที่อยากติดตามอัปเดตแผนต่างๆก็ไปติดตามที่เพจได้ตามผมลงทุนตามผมลงทุนคริปโตครับในส่วนของตัวคริปโตจะเน้นในส่วนของเหรียญอื่นๆเพิ่มเติมด้วยใครที่อยากเน้นคริปโตก็มาตามที่เพจนี้ได้โดยเฉพาะ ส่วนใครที่อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพูดคุยก็แอดไลน์เข้ามาได้ครับสุดท้ายก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ